อ้อ อุก ยังไม่สะดวกที่จะพัฒนานะ โอ้น้ำไหลออกมานี่ด้วย อ๋อ น้ำตรงนี้ ระบายออกมาทางนี้ อ๋อโอเคโอเค น้ำระบายออกจากจุดโน้นมา โอเค ระบายมาเถอะไม่ว่ากัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย โอ้เดี๋ยวมาเพียวยาอุก จากกล้วย อุ้ย เดี๋ยวหักได้ไหม ข้าวสาถนอม มาหักวัง ข้าไม่ใช่ถูกๆนี่ จมให้เทวดา แอร์จมให้เทวดา โอ้ย โอ้ เป็นละเป็นละ น้อยคอไม่อุก เบสิกก่อน เบสิกก่อน โอ้ เอามา รอดรอด เฮ้ โอ้รอดแล้วรอดแล้ว ไม่อุกละ เป่งขึ้นมาละ มันกล้วย ค่อยเอาอุปกรณ์มาดีๆชั้นนี้ เอาแค่เบสิกก่อน เบสิกแปลว่า ขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐาน ขั้นเบสิก โอเค หาคอน ตีนี่ลงดีๆก่อน โอ้ โอ้มะกรูดเราเรียบร้อยแล้ว ทำได้ ปลูกใหม่ ไม่ใช่ปัญหา โอ้โอเค เรียบร้อย ต้นปาล์มหมากเรา ซัดขึ้นมาละ สวยงามสวยงาม รอให้ ผลเอี้ยนดีๆก่อน ค่อยมาพัฒนาดีๆอีกทีครับ ชั้นนี้พอแค่นี้ก่อน โอ้นี่เห็นไหม ดอกสวยงาม ดอกสวยงามดอกสวยงาม มีนามชื่ออะไรก็ไม่รู้เด้อ เอฟ ซี ดูให้หน่อย ใครรู้ชื่อบอกให้ทีครับ ว่าดอกชนิดนี้ชื่อดอกอะไร โอ้ ผีเสื้อ บินไปโน่นละ เจ้าผีเสื้อ โอ้ มะกรูด กูดเราเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาปลูกทดแทน เดี๋ยวกาที่บ้านมาปลูกทดแทน เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวก็คิด เรียบร้อย เดี๋ยว กาที่บ้านมาลง ทดแทน เรียบร้อยแล้ว กูดพันธุ์ดีเลย ขอจากได้น้องมาหนึ่ง ไม่เลี้ยงน้องขึ้น ให้ ปลูกใหม่ปลูกใหม่ ที่บ้านทดแทน อ๋อ ยายให้ กินข้าวตอนละ ได้ยินแต่คุณแอเพิ่น มาดูคุณแม่เพิ่นอยู่ โอเคครับ นำต้น กูดที่บ้านมาปลูกทดแทนจุดนี้นะครับ อันนี้พักยกก่อน โอเค กลับแล้ว